สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในวิถีพอเพียง วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำ น้ำจุลินทรีย์จอมปลวกกันครับ เขาเรียกจุลินทรีย์จอมปลวกเออ แต่ว่าทำมาจากจอมปลวก หลักๆง่ายๆครับจอมปลวกเป็นมันจะเป็นมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งชื่อว่าไมโครลิซึม ไมโครไลซาอะไมโครไลซาตัวนี้จะมีสรรพคุณในการ ย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุต่างๆ ถ้าเราผสมเจือจางก็จะไปสามารถช่วยย่อยสลายสารอาหาร เพื่อให้รากไม้สามารถดูดซึมเข้ามากินได้ง่ายขึ้น วิธีการทำง่ายๆครับ เพื่อนๆถ้ามีจาวปลวกก็สามารถไปขุดเอามาใช้ได้แต่ ถ้าไม่อยากไปขุดอันนี้ครับแนะนำผมซื้อมาจากอาจารย์กมลพรหมมากแต่ว่าเนื่องจากว่าไปรับมากับมือท่านเลยไม่กล้าใช้ตอนที่ไป ก็แอบขอตัวอย่างท่านมาหนึ่งขวด จนทุกวันนี้ไอ้หนึ่งขวดที่ขอมานี่แหละก็เอามาใช้ต่อขยายจนถึงทุกวันนี้ วิธีทำง่ายๆครับเราก็แค่ ทำเหมือน สาโท มีข้าว มีข้าวละลาย ละลายข้าวให้เป็นเม็ด อ่ะหลักการเดียวกับสาโท อันนี้เนี่ยอันนี้แค่ไตเติ้ลนะแต่ว่าไม่ได้ทำจริงเพราะว่าไม่ได้แกะห่อ เมื่อเป็นเม็ด เรื่องอย่างนี้อันนี้คือข้าวเหนียว แล้วก็เอาหัวเชื้อลงไปคลุก คลุกคลุกคลุก คลุกเสร็จแล้วก็เอาใส่ถังหมักไว้ เหมือนกับทำสาโทเลย เมื่อจุลินทรีย์มันโตเต็มที่ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์แหละ จากนั้นเราก็จะเอามาใส่ถัง ใส่ถัง แล้วก็ เติมน้ำตากแดด ตากแดดเสร็จแล้วก็ใช้ไม้คนคนคน นี่คือวิธีทำง่ายๆ แต่ ผมทำง่ายกว่านั้นคือ เอาหัวเชื้อของอาจารย์มาเลยโดยการ อันนี้คือน้ำซาวข้าวทุกทุกบ้านเราอะทุกหลังมันมีการซาวข้าวอยู่แล้วล่ะมีน้ำล้างข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า ก่อนจะกินเราก็ไปล้างไปซาวก่อนเสร็จแล้วน้ำที่ได้ทุกวันให้เอามาเติมใส่ถัง แนะนำว่าสถานที่ตั้งของถังควรอยู่ทางทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกเพื่อไม่ให้ลมมันพัดเอากลิ่นนี้เข้าไปในบ้านเราและบริเวณนั้นควรจะอยู่ตากแดดเพราะว่าแดดจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้เขาทำงานได้ดีขึ้น เสร็จแล้วอันนี้คือ เชื้อที่ได้จาก น้ำจุลินทรีย์ไม่ใช่หัวเชื้ออะไรหรอกก็เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกกันแหละ ที่ใช้ตามปกติแล้วก็เอามาขวดหนึ่งก็สามารถต่อได้ เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด ใช้ได้เรื่อยๆไม่มีวันจบครับเสร็จแล้วเราก็คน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  ก็ คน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 ให้เราคนแบบนี้ทุกวันถังต้องตากแดด หลังจากเชื้อเขาเจริญเติบโตเต็มที่แล้วคราวนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องคนแล้วก็ได้ปล่อยเลยเขาจะทำงานของเขาเองถ้าหากว่า เขาดูเงียบสงบเราก็แค่เติมน้ำซาวข้าวลงไปแต่เราเติมทุกวันอยู่แล้วน้ำซาวข้าว เราก็จะได้น้ำที่เยอะขึ้น ประโยชน์ของเขาใช้ทำอะไรได้เขามีสรรพคุณในการย่อยสลายวัตถุอินทรีย์ ถ้าเพื่อนๆทำนาข้าว เอาไปฉีดใส่ตอซางข้าวตอซางข้าวจะย่อยสลายถ้าเราทำกองปุ๋ยหมักเราเอาไปราดกองปุ๋ยหมักกองปุ๋ยจะถูกย่อยได้เร็วขึ้นหรือ ถ้าบ้านไหนมีเศษอาหารเยอะๆอาจจะทำปุ๋ยหมัก แบบเปียกได้ก็มีถังปุ๋ยหมักแล้วก็เอาน้ำนี้ไปราดใส่ มันก็จะย่อยสลายได้กลิ่นที่ได้ก็จะเป็นกลิ่นลักษณะคล้ายๆกับโรงงานทำขนมจีน จะเป็นกลิ่น แบบนั้น แต่ถ้าไปทำปุ๋ยหมักเปียกก็ กลิ่นขยะเน่าเปียกอย่างเช่นพวกซากสัตว์เน่าอะไรก็จะหายไปทันทีก็จะเป็นกลิ่นของจาวปลวกแทน โอเคครับ วิธีทำง่ายๆแบบนี้ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ก่อนปลูกต้นไม้เราก็ ถางหญ้าบริเวณรอบๆมากองกองไว้ แล้วก็เอาน้ำตัวนี้ไปราดบนกองหญ้าตรงนั้น หญ้าตรงนั้นก็จะถูกย่อยสลายกลายเป็นกองปุ๋ยหมัก พร้อมสำหรับให้เราปลูกต้นไม้ต่อได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยหมักมาใส่ แต่ว่าต้องทิ้งไว้ก่อนนะให้ปุ๋ยมันย่อยสลายก่อนอาจจะสัก สิบสี่วัน แต่ถ้าจะให้ดีก็ลองไปจับดูในกองถ้ามันเย็นแล้ว ก็คือพร้อมปลูกต้นไม้ได้ละ โอเคครับเพื่อนๆลองเอาไปทำดูกันนะครับ จุลินทรีย์ง่ายๆแต่ว่าสรรพคุณ รุนแรง ครับผมสุดท้าย ยังไง รบกวนเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเราด้วยนะครับทุกหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราสุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่อุตส่าห์ติดตามรับชมสวัสดีครับ